สวัสดีครับวันนี้ตั้มพลอยขวัญนะครับ เรามาดูรถเข้าใหม่ เพิ่งสดๆร้อนๆจอดยังร้อนๆอยู่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับเป็น Fortuner นะครับ ปี 2000 โมเดลปี 2018 จด 2019 เป็นตัว TRD นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับผมมา อย่างแรกเรามาถึงเราเห็นก่อนเลยนะ ใหม่ไหม นี่เพิ่งมาเลยนะยังไม่ทำอะไรเลยนะนี่เพิ่งลูกค้าเพิ่งปล่อยรถเมื่อกี้เอง ดูเห็นไหมครับ โหยังดำอยู่เลย นะ ยังดำอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดู body ก่อน ดูโครงสร้างก่อน โอ้คันนี้สวยมากนะ สวยมาก body สวยมาก ฝาเดิมทั้งชิ้นนะครับผมเนี่ยฮะ ยังไม่มีการทำสีเลย ฝาเดิม นะแผ่นกันความร้อนตาโตโยต้าอยู่เห็นไหม สติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะครับ ซับใน ด้านขวา สวยๆเลยนะครับเนี่ยสวยๆ เนี่ย ดูครับ เม็ดอาร์ตสวยๆเลยนะโอ้โหคันนี้ใครได้ไปนี่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับ นะฮะ คานเดิมหมดเลยนะครับนี่มาแทบยังไม่ทำอะไรแค่เมื่อกี้ล้างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเยอะแยะเลยนะครับ มาพร้อมแม็กนะครับ นะ เป็นแม็กสไตล์ของเขาเลยนะครับต้อง TRD ต้องเป็นแม็ก TRD นะครับผม นะ ราคานะครับ ราคานะครับออกห้างนะครับ 1,689,000 บาท เอามาให้ดูก่อนว่า หลักการเราซื้อรถเราซื้อยังไงนะครับผมซื้อมาเนี่ยเพิ่งจอดเมื่อกี้นะเครื่องยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะ นะเรามาดูภายในก่อนว่าเขาใช้เป็นยังไงดีกว่านะครับ นะ ยังไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นนะครับนี่มาถึงก็คือจอดล้างทำความสะอาดอย่างเดียวยังไม่ได้ทำอะไรนะครับมา ใครได้ไปคันนี้สวยมากสวยมากจริงๆถุงยังอยู่เลยฮะ นะเบาะถุงถึงยังอยู่เลยเดี๋ยวผมลองดูอ่ะมีการดึงไงโอ้โหแน่นมากนะครับเนี่ยโอ้โหงานดังกึบกึบกึบเลยคิดว่ากินขนมซะแล้วนะฮะ เม็ดอาร์ตนี่สวยๆนะฮะเดินเรียงมาสวยๆเลย นะ ซับในเอามาดูซับในประตู นี่คือเขาใช้งานอยู่นะยังไม่ได้ล้างอะไรนะฮะดูเห็นไหมสวยไหม สวยมาก คือใครได้ไปต้องบอกว่า สุด มา เบาะแถวที่สอง เนี่ยจริงๆเขาแทบจะไม่ได้ใช้เบาะหลักแถวหลังเลยนะ เขาดูเบาะเนี่ยตีลงไปเด้งเลย เนี่ย แน่นๆเลยนะฮะอ่ะเรามาดู โอ้โหแน่นมากนะฮะดูนะเดี๋ยวฟังเสียงกรอบไหมเนี่ยเห็นไหมฟังเสียงไหมกรอบไหม สวยๆเลยนะฮะใครได้ไปคันนี้ถือว่า สุดยอดมากนะครับสวยมากสวยงาม มาเดี๋ยวไปดูท้ายสิ เหมือนกันครับผม มาท้าย แขวนข้างเหมือนเดิมนะครับผม ดูครับแม่แรงแบบ ถามจริงๆเคยได้เอาแกะมาใช้หรือเปล่าไม่รู้นะดูใหม่มากไม่เหมือนยังไม่เคยแกะเลย ซีลเชือกซีลอะไรยังอยู่แบบแน่นๆเลยนะ เนี่ยนะ เห็นไหมเรามาดูท้ายก่อนนะดูฝาท้ายแล้วกัน ฝาท้ายเนี่ยเห็นไหมเดิมไปหมดเลย ไม่มีการแกะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นอาร์ตลายน้ำนะฮะ เส้นเห็นไหม เส้นเดินคมชัดแบบนี้เลยครับไม่มีหายนะ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้เหมือนกันเห็นไหม เส้นเดินคมชัดไหม ช่วงรอยต่อเห็นไหม คมชัดเลย อาร์ตเดินลงมาสวยๆนะครับเป็นอาร์ตเนี่ย เดินลงมาเนี่ยเห็นไหมยังเห็นอยู่แบบ โอ้คันนี้ได้ไปนี่ต้องบอกว่าหล่อเลยฮะ แต่ราคายังไม่รู้นะฮะเดี๋ยว เราอาจจะมา ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาคุยกันอีกที นะ มา เช่นเดียวกัน ไหนดูดิ โอ้โห นี่สิครับสีเดิมจริงๆเห็นไหม สีเดิมจริงๆจับปุ๊บเด้งออกเลยเห็นไหมนี่อย่างนี้เลยฮะสังเกตนะเห็นไหมเด้งเลย จับไปปุ๊บเด้งนะฮะ เดี๋ยวแล้วกล้องมาฟัง ดูนะซูมใกล้ๆดูฟังเสียงนะครับ โอ้โหเห็นไหมดังกรอบๆเลยคิดว่ากินขนมเห็นไหม สวยจริงๆ ดูดิครับว่ารถเข้าใหม่จริงๆดูดิยังไม่ได้แตะอะไรเลยเพิ่งจอดเลยจริงๆมาพร้อม เห็นไหมฮะ มาพร้อมหนังยางทิชชู่ นะ อ่ะเรามาดูข้างนี้มั่ง นะเบาะปรับไฟฟ้านะครับนะไฟฟ้าคู่หน้าอ่ะเหมือนกัน เห็นไหม นี่มันคมชัดมากนะครับคันนี้สวยจริงๆคันนี้ อย่าไปเชื่อผมทั้งหมดจริงๆต้องมาดูด้วยตัวเองด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม ประตูสี่ด้านผมถอดให้ดูหมดเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาฟังสตาร์ทเสียงเครื่องหน่อยว่าเครื่องเป็นไงดีวะ ตัวนี้ไปขับ2นะครับผม นะ ออกห้าง 1,689,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูว่าพลอยขวัญขายเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะครับกับเงื่อนไขดีๆนะวันนี้ตั้มพลอยขวัญนะครับได้นำรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆนะครับเป็น New Fortuner ปี 2018 นะครับจด 2019 นะครับ โอเคครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ